อ้ำ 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 อ่ะ ตักออกมาก่อนลูก อ่ะ ตักไง ตักไหม อ้ำไหม อ้ำไหม อ้ำ เก่งมาก เก่งมาก เดี๋ยวครั้งหน้าแม่เอาข้าวให้อริณตักกินเองนะคะ โอเคไหม โอเคไหมคะ อริณตักข้าวกินเองนะคะ โอเคไหม อ่ะ ตักอีก ตักอีก ตักก่อน ตักก่อน หมดละโบเบ้ อ่ะ ตักก่อน อึ๊บ งับ อ่ะ ตัก อ้ำ อ้ำ เก่งมาก เดี๋ยวครั้งหน้าแม่ให้อริณกินข้าวเอง โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ โอเคก่อน โอเค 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 โอเคก่อน อ่ะ ตักอีกค่ะ หมดแล้วค่ะ ตักอีกค่ะ ตักอีก ตักอีก อ่ะ ตักอีก ตักอีก ตัก เออ เดี๋ยวเย็นนี้แม่ให้อริณกินข้าวเอง โอเคไหม เอาไหม นะคะ ค่ะก่อน ค่ะก่อน Can you say ค่ะ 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 อ้ำ เก่งมาก โอเค เดี๋ยวแม่ให้อริณกินข้าวเองนะ เย็นนี้นะ อ่ะ แม่ป้อนเลยอ่ะ คำหนึ่งอ่ะ อ่ะ อ่ะ อ้ำ เก่งมากลูก โอ้ อ้ำก่อน อ้ำก่อนเร็ว อ่ะ ตักข้าวกินเอง อ่ะ อ่ะ อ้ำ อ่ะ ตัก อ้ำ อ้ำ เก่งมาก อ่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย ตบมือ ตบมือ อู้ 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 กระเด็นเลย ช้อนเด็กกระเด็นเลย นี่ลูก อ้ำก่อน อ้ำก่อน อ้ำ อ่ะ อ้ำ อ้ำ เออ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวนี้แม่ให้อริณตักข้าวกินเองนะคะ โอเคไหม โอเคก่อน ค่ะ บ๊ายบายก่อน